สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ มีเรื่องที่อยากจะให้ทุกท่านได้รับทราบก็คือเรื่องของอุทยานประวัติศาสตร์เมืองศรีเทพ ซึ่งเป็นโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งได้แสดงถึง ชีวิตความเป็นอยู่การตั้งถิ่นฐานของประชาชนในสมัยนั้น ตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งมีอายุยืนนานมากว่า 800 ปี เป็นโบราณสถานที่สำคัญของพวกเราชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ และโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ได้นำเสนอการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งเชื่อมโยงกันกับสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นก็คือโบราณสถาน อุทยานเมืองศรีเทพ โรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีเทพ จัดการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ ด้วยรูปแบบ Active Learning เชื่อมโยงกับโบราณสถานที่อยู่ใกล้เคียง ก็คืออุทยานประวัติศาสตร์เมืองศรีเทพ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีความหมายมีคุณค่าเป็นอย่างยิ่งที่ประชาชนรุ่นหลังๆ หรืออนุชนรุ่นหลังจะได้เรียนรู้ความเป็นมาของประชาชนของพวกเราว่าเรามีที่มาที่ไปอย่างไร น่าสนใจมากขอเรียนเชิญทุกท่านได้รับชมครับ
สวัสดีครับ โรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ จัดการเรียนการสอนในวิชาประวัติศาสตร์ โดยใช้แหล่งเรียนรู้อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ บูรณาการกับ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และอีกหนึ่งกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงความเป็นมาประวัติศาสตร์ชาติไทยของเราครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางชนทิชาศิลปะชัย ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์วันนี้ดิฉันจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการเรียนรู้เชิงบูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น โดยโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์จะใช้แหล่งเรียนรู้อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ มาจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม คือสอดคล้องกับผลการเรียนรู้เข้าใจความเป็นมาประวัติศาสตร์ชาติไทยวัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทย มีความรักความภูมิใจ หลังจากนั้นก็แบ่งกลุ่มให้นักเรียนได้ศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพในรูปแบบโมเดลหลักฐาน ซึ่งทำให้นักเรียนได้ มีความรู้ความเป็นมาของประวัติอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ในท้องถิ่นของตนเองเกิดความรักความหวงแหนในท้องถิ่น หลังจากนั้นก็นำความรู้ไปขยายผลในให้คนรุ่นหลังต่อไปค่ะ สำหรับในส่วนของกลุ่มสาระ ศิลปะก็จะเป็นรายวิชาจิตรกรรม จะจัดการเรียนการสอนให้กับระดับ ชั้นม.ต้นและม.ปลาย ในแผนการเรียนศิลป์ดนตรี โดยสอดคล้องผลการเรียนรู้เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างทัศนศิลป์ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม เห็นคุณค่าทางทัศนศิลป์ ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทยและสากล เราก็จะพานักเรียนของเราไปเรียนรู้ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ และจะมี กวีศิลป์พัฒนาแผ่นดินศรีเทพเพชรบูรณ์มาร่วมในการสร้างสรรค์งาน จิตรกรรม และจะทำให้นักเรียนได้ไปเรียนรู้ในอุทยานซึ่ง แบบ Active Learning ทำให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง ก็ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้คุณค่าทางศิลปะ และทำให้เกิดสุนทรียภาพได้มีความรู้ในด้านศิลปะ และบูรณาการกับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ สำหรับในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวและรายวิชาภาษาจีนเพื่อการท่องเที่ยวสำหรับชั้นม.ปลาย ผู้เรียนที่เรียน สายศิลปภาษา สอดคล้องกับผลการเรียนรู้ก็คือเข้าใจความเหมือนความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมกับเจ้าของภาษาและวัฒนธรรมไทย ซึ่งนำไปใช้ได้ถูกต้อง ก็จะใช้ผู้เรียนจะนำผู้เรียนไปเรียนรู้ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ โดยกระบวนการ Active Learning หลังจากนั้นนักเรียนก็ได้จัดทำกิจกรรม ในการเรียนรู้ส่งผลให้นักเรียนได้ รับรางวัลต่างๆในระดับชาติ ซึ่งทั้งสองรายวิชาภาษาอังกฤษและภาษาจีนค่ะ สำหรับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ ยุวกาชาด และผู้บำเพ็ญประโยชน์ เป็นกิจกรรมหนึ่งในกลุ่มพัฒนาผู้เรียนที่ส่งเสริม ให้ผู้เรียนมีความอดทน มีระเบียบวินัย และเสริมสร้างสุขภาพอนามัย มีเจตนารมณ์และเจตคติที่ดี รู้จักช่วยเหลือตัวเอง และช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ได้นำนักเรียนระดับชั้นม.1 ไปศึกษาอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพโดยการเดินทางไกล และแบ่งเป็น3ฐาน ฐานที่1ก็คือ ปรางสองพี่น้อง ฐานที่2ก็คือ ปราง ศรีเทพ ฐานที่3คือเขาคังนอก หลังจากนั้นนักเรียนก็ทำการบันทึกความรู้และความประทับใจที่ได้ไปเรียนรู้ใน อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ โดยลงมือปฏิบัติจริงและได้ไปเรียนรู้ ของจริงที่มีอยู่ในท้องถิ่นค่ะ